นำเสนอ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสใส น้ำใสตรงโลงเต็งเลง น้ำใสใสตรงโลงเต็งเลง อันนี้ลูกชิ้น อันนี้ลูกชิ้นเนื้ออืม เป็นแต่แซ่บวะปุบ ส่วนอันนี้ อันนี้สิเป็นเนื้อ เนื้อเปื่อย อันนี้เนื้อเปื่อยๆ นุ่มๆ นุ่มๆ เนื้อเปื่อยนุ่มๆเนาะ อันนี้เนื้อสดลวก เนื้อสดสดอุ้ย อันนี้เป็นน้ำซุป น้ำซุปใสๆ กลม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  มาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อ